อันนี้นะครับ
หมูบดค่ะ
สวยๆใช่ไหม หมูบดสวยๆจากร้านของเราครับผม วันนี้ก็มาอัปเดต หน้าร้านของเราอีกเช่นเคยครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศทุกๆวันครับวันละนิดวันละหน่อยก็เอาครับ ได้มีคลิปลง YouTube เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมแล้วสนใจอยากทำร้าน ขายหมูสดขายอาหารแช่แข็งของพวกเราครับเนาะ ก็เนี่ยให้ดูเผื่อ พวกเรามี เผื่อมีใครสนใจอยากทำครับเนาะก็จะได้เห็นภาพเห็น บรรยากาศของการขายของครับ แต่ช่วงนี้ฮะกับปีที่แล้วกับวันนี้นี่ต่างกันมหาศาลครับปีที่แล้วนี่คือ มีไม่กี่ร้านครับ โอ้ยร้านในเรื่อยๆพี่น้องเลยเนี่ย ร้านในเรื่อยๆ ปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันมากครับเพราะว่ามีร้านขายหมูสดขายแบบ ซี พี เบตาโกรขึ้นมา เป็นอีกห้าหกเจ้าครับของตลาด สุรินทร์ที่อยู่ข้างๆกันนะฮะ ผมเปิดช่วงก่อน สองปีที่ผ่านมานี่ขายถล่มทลายครับแค่ช่วงเช้าก็สี่สามสี่หมื่น แต่ช่วงนี้ครับ ส่วนแบ่งการตลาดก็ไปอย่างมหาศาลครับเนาะ ไปเยอะมากครับพวกเราก็ ต้องยอมรับสภาพเรื่องตรงนี้ด้วยครับเพราะว่า ทำงานก็ต้องมีคู่แข่งเป็นเรื่องปกติครับมี ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วจะมีแต่เราทำคนเดียวเนาะ ก็มี เจ้าอื่นเขาก็อยากทำด้วยเหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้มันถึงกันหมดทุกคนครับเนาะใครๆก็อยากขายครับ ถ้าแล้วก็ขึ้นอยู่กับ พวกเราครับที่จะจัดการบริหารดูแลลูกค้ายังไงครับนำสินค้า อะไรมาขายถึงจะขายได้แล้วก็ ดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้ครับ ผมมองเรื่องของการเน้นคุณภาพของสินค้าครับถ้าสินค้าเราดีสักอย่างก็พอที่จะดึงลูกค้าเข้ามาได้บ้างนะครับเพราะว่าเรื่องของ สินค้าเป็นตัวหลักที่สำคัญครับเนาะ การซื้อซ้ำครับสินค้าแบบนี้ครับเนาะ ถ้าลูกค้าเราเข้ามาแล้วได้สินค้าที่มีคุณภาพก็จะกลับมาซื้อซ้ำๆครับผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับแล้วก็ร้านที่สะอาดสะอ้านครับ เนาะดูแลลูกค้าเรื่องเอาการเอาใจใส่บริการลูกค้านี่ ก็มีหลายๆส่วนครับของการทำร้านโชห่วยแล้วก็ร้านขายของแบบพวกเราครับเนาะ ก็พวกเราก็อยู่ในเมืองครับก็ถือว่าพวกเราทุนไม่เยอะเหมือน จากบางท่านที่บางเจ้าของที่มีทุนหนาๆก็จะวางสินค้าได้เต็มเนาะ แต่พวกเราก็ยังทุนน้อยครับขายเท่าที่พอ พอได้แค่นี้ วันนี้ก็เลยให้มาชมบรรยากาศ อยากทำให้อยากถ่ายให้ดูทุกวันครับอยากให้เห็นภาพทุกๆวันของการทำงานครับ ก็อยากให้เห็นอยากได้ลงทุกวันครับเผื่อท่านใดที่สนใจเนาะ ก็เราไม่ว่ากันครับท่านใดที่เข้ามาท่านที่อยากท่านใดที่อยากดูก็ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราเนาะ ก็ทำคลิปก็มีคนชอบไม่ชอบเป็นเรื่องปกติครับท่านใดชอบก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านครับอันนี้เอาตรงๆเนาะ เราไม่ได้ทำมาเพื่อต้องการอะไรทำเพื่อต้องการคนที่เขาเขาอยากดูครับเขาอยากเห็นนะเพื่อ ต้องการสร้างอาชีพให้กับครอบครัวหรือให้กับตัวเองเนาะ ก็ถือว่าจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็ได้เลี้ยงชีพไปแหละครับผมเนาะ กับวันนี้ฮะเช้าเช้าที่หนึ่งครับวันหวยออกครับ วันหวยออกของพวกเราเนาะ อยากจะให้ดูทุกๆวันของการทำงานของพวกเราครับ แล้วก็อยากให้นำเสนอ พนักงานขายของพวกเราครับนี่ฮะ ช่วงนี้น่าจะไม่แต่งหน้ามาเพราะว่าอากาศหนาวครับตื่นมาล้างแต่หน้าก็ถือว่าดีสุดแล้วครับ ได้มาทำงานเนาะ ช่วงก่อนนี้อากาศร้อนก็แต่งหน้าทาปากกันมาแต่ช่วงนี้ก็จะ อ่าประมาณนี้ฮะช่วงนี้ก็อย่าว่ากันครับว่าเราคุยไปอาจจะมีสาระไม่มีสาระเราก็นำเป็นทำเป็นช่องให้มีความสนุกสนานครับเนาะไม่ว่ากันนะครับไม่ว่าเรื่องของการ ว่าเราพูดจาเกินจริงหรือว่าติดตลกไปก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของพวกเราเนาะอันนี้ไม่ว่ากันครับเอาตรงๆเลยคือสิทธิ์ของคนทำช่องครับเนาะ ก็มีแนวทางในการทำช่องเพื่อความสนุกสนานครับเนาะเพื่อความบันเทิงบางทีไม่ใช่ว่าจะมีทำเพื่อสาระอะไรมากมายครับแต่อยากให้เห็นภาพว่าพวกเราทำงานแบบนี้แบบนี้เนาะอันนี้คืออยากทำช่องขึ้นมาโดยแบบนี้มากกว่าครับเนาะไม่ให้มองถึงว่าเราคุยดีคุยไม่ดีคุยมีสาระคุยขี้อวดขี้โอ้อันนี้ก็อย่าคอมเมนต์มาครับเนาะ คนฟังก็ไม่ชอบครับไม่ใช่ว่า คุณมีสิทธิ์คอมเมนต์แต่อย่าคอมเมนต์แบบนี้ครับเนาะมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่จะสมควรที่จะมา คนเรามีการศึกษาพอครับต้องแสดงถึงออกถึงการศึกษาของคนเนาะ อันนี้เอาตรงๆครับเนาะไม่ว่ากันอยู่แล้วครับเนาะชอบก็ชอบก็ดูไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านครับเนาะ แต่อย่าคอมเมนต์ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรสำหรับคนที่มีการศึกษาเนาะอันนี้พูดตรงๆครับนะพวกเราก็อยากให้บางท่านที่เขาชอบเขาอยากดูก็บางท่านที่ไม่อยากดูก็อย่าดูครับเนาะ ชัดเจนครับชัดเจนเนาะใช่ไหมครับ อืมด่าได้แต่อย่าแรงครับ ก็พวกเราก็จะให้ดูทุกๆวันครับกับการทำงานครับอันนี้ก็ พนักงานก็มาแต่เช้าครับ มาแต่เช้าเป็นกะที่สองจะเข้ามากะที่สองครับ กะแรกของเราก็ทำงานตีสี่ครับแล้วก็ให้น้องๆไปพักช่วงสองโมงเช้าครับมีกะใหม่ก็มาเปลี่ยน สับเปลี่ยน วนเวียนกันไปเนาะ ก็ถือว่าพอขายได้ครับในในสถานการณ์โควิดแบบนี้พวกเราก็ยังยืนอยู่ได้แบบเรื่อยๆครับไม่ถือว่าดีอะไรเนาะแต่ว่ายังพอได้ขาย แล้วก็ปรับปรุงร้านครับ อ่าก็เปิดดูช่อง YouTube อื่นๆครับแล้วก็มาตกแต่งร้านตัวเองครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ดูเราดูช่องทุกช่องครับแต่เราไม่เข้าไปคอมเมนต์เสียหายๆครับเนาะ ชอบไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเอา ไม่ว่ากันนะครับผมเนาะพวกเราก็ไม่ชอบไม่เป็นใครใครชอบที่มาเจอคอมเมนต์ที่ไม่เพราะไม่ ไม่ไม่สะดุดหูครับเนาะ เราเป็น ปัญญาชนแล้วครับอย่าใช้คำที่ไม่สุภาพในการคอมเมนต์ครับเนาะ คุณไม่พอใจก็ไม่ต้องดูครับเนาะ ก็มีน้ำมีมีอารมณ์ขึ้นมามากนะครับทุกคนเนาะ เราทำเพื่อความสนุกสนานของเราครับเราทำความสนุกสนานของเรารู้อยู่ก็เป็นสาธารณะแต่ว่าการคอมเมนต์ออกมาแต่ละอย่างก็ให้ใช้สติครับคอมเมนต์เนาะใช้คำพูดที่เหมาะสมครับนะ ถ้าคุณถ้าคนที่คอมเมนต์เข้ามาถ้าเราคอมเมนต์คุณกลับไปคืนคุณจะมีความรู้สึกยังไงฮะเนาะคำพูดของคุณที่พูดออกมาด้วย การพิมพ์ออกมาโดยที่ไม่มีสติกันเนาะ ก็ฝากพวกเราครับนะฝากทีมงานน้องๆครับ อ่าเราก็อยู่ในช่องแบบ เรียกว่าช่องร้านค้าครับแล้วก็ร้านนี้พวกเราไม่ได้เป็น อ่า partner ของถูกดีมีมาตรฐานครับแต่ว่าก็อยากจะถ่ายอยากจะทำ YouTube ลงทุกๆวันครับเนาะแล้วก็การตกแต่งร้าน partner มีมาตรฐานของธีรทรการค้าที่อำเภอกระสังพวกเราก็จะพยายามทำให้อ่า ทำช่องให้ทำ YouTube ลงทุกๆวันเหมือนกันครับถ้าเริ่มการตกแต่งร้านแล้วก็ปรับปรุงร้านครับเนาะ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามพวกเราครับเนาะกับทีมงาน ธีรทรการค้าครับผมช่องนี้ก็ธีรทรการค้าเป็น partner ของถูกดีมีมาตรฐานครับ นะแต่สาขานี้ไม่ได้ครับแต่ก็อยากจะทำให้ดูครับเป็นแนวทางหลายๆท่านที่เข้ามาชมครับผมเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนมาหนึ่งสองสามนี่ครับสั่งได้ครับผมสวัสดีครับอืม